ทีนี้พาไปดูบรรยากาศการเดินทางที่สถานีขนส่งหาดใหญ่กันค่ะ โดยประชาชนนะคะทยอยเดินทางช่วงปีใหม่แน่นสถานีขนส่ง ขณะที่เส้นทางลงจังหวัดชายแดนใต้นะคะ ก็ให้บริการตามปกติหลังสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มลดลงค่ะ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลนครหาดใหญ่แห่งที่ 1 อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla แน่นขนัดไปด้วยประชาชนที่กำลังตีตั๋วนั่งรอเพื่อขึ้นรถโดยสารเดินทางออกจากพื้นที่จังหวัด songkhla เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา รวมถึงเดินทางเพื่อไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 โดยมีการเดินทางทั้งเส้นทางขาขึ้น เดินรถวิ่งยาวหาดใหญ่กรุงเทพ รวมถึงเส้นทางเดินรถข้ามภูมิภาคที่มีจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ส่วนเส้นทางเดินรถไปยังพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คึกคักเป็นพิเศษ โดยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักศึกษาวัยทำงาน แล้วก็ส่วนราชการที่อาศัยช่วงวันหยุดยาวนี้เดินทางกลับบ้านพักผ่อนกับครอบครัว ถึงแม้ว่าหลายจุดยังคงมีสถานการณ์อุทกภัยเกิดขึ้น ซึ่งประชาชนก็กังวลเรื่องของเส้นทางนะคะ จึงได้มีการโทรศัพท์สอบถามทางญาติ โทรศัพท์สอบถามทางบ้านก่อนในพื้นที่เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถเดินทางได้ตามปกติ ทั้งนี้การให้บริการรถโดยสารเส้นทางชายแดนใต้นะคะ ก็กลับมาให้บริการตามปกติทุกเส้นทาง หลังระดับน้ำลดลง รถสามารถวิ่งผ่านได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการงดเดินรถ 2 เส้นทางค่ะ ก็คือเส้นทางนราธิวาสและสุไหงโกลกค่ะ
เนี่ยจะกลับโกลกค่ะ แต่ว่าซื้อตั๋วแล้วแต่ว่ามันต้องรอรถมาค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากก็เลยต้องรอคิวนานมากค่ะ
ก็คือกลัวว่าระหว่างทางเขาจะปิดทางอีกอะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานก็คือจะกลับบางคันคือกลับได้พอมาอีกทีนึงก็คือรถไม่เดินแล้วอะค่ะ คือกลัวว่าวันนี้อาจจะเป็นแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง
คือแบบว่ากลัวว่าจะไม่ได้กลับบ้าน ดังนั้นหนูก็เลยไปปรึกษาที่บ้านก่อน 1 วันก่อนจะกลับมานี่ก็คือว่าน้ำนี่ก็คือสามารถไปได้ไหม หรือว่าเขาเดินไหม ก็คือรถเดินไหม แล้วทีนี้ที่บ้านบอกว่ารอดูคืนนี้ก่อนว่าน้ำมันจะลดไหม แต่ถ้ามันลดก็คือกลับบ้านได้ ก็คือพอทีนี้ทางบ้านว่าเพื่อนของหนูที่กลับวันนี้ด้วยกันนะ เขาบอกว่าเมื่อคืนน้ำลด เพราะว่ามีเพื่อนกลับบ้านก่อนแล้ว แล้วทีนี้หนูก็เลยกลับบ้านมาเลยวันนี้ค่ะ
นางกนกวรรณ จ่าวังนะครับ เจ้าหน้าที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลนครหาดใหญ่แห่งที่ 1 เปิดเผยว่า การเดินทางช่วงหยุดยาวปีใหม่ปีนี้นะครับคึกคักเป็นอย่างมาก ประชาชนเดินทางมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากไม่มีความกังวลเรื่องของโควิด-19 ทำให้กล้าที่จะนั่งรถโดยสารสาธารณะมากขึ้น แต่ก็มีการเตรียมการป้องกันตนเองนะครับด้วยการสวมหน้ากากอนามัย ขณะที่การให้บริการรถโดยสารของแต่ละบริษัท ก็มีการจัดรถนะครับรับกับจำนวนผู้โดยสารอย่างเพียงพอ ยังไม่มีการเพิ่มเที่ยวรถแต่อย่างใดนะครับ มั่นใจได้ว่าไม่มีผู้โดยสารตกค้างนะครับ ส่วนมาตรการความปลอดภัยการเดินรถนะครับจะมีเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกคอยตรวจสอบ โดยพนักงานขับรถจะต้องตรวจสุขภาพ ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดเป็นศูนย์รวมถึงมีการตรวจหาสารเสพติดก่อนปฏิบัติหน้าที่นะครับพร้อมกำชับการตรวจจับความเร็วจากระบบ GPS โดยต้องใช้ความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับขณะที่เรื่องของการเฝ้าระวังตั๋วผียังมีการประชาสัมพันธ์ ติดป้ายแจ้งเตือนเฝ้าระวังการถูกหลอกจากการจำหน่ายตั๋วผีในราคาที่สูงนะครับทางนี้ก็ขอให้ผู้โดยสาร ซื้อตั๋วในช่องจำหน่ายตั๋วภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารเท่านั้นนะครับ ซึ่งหากพบการกระทำความผิดก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันที หรือที่สายด่วนศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะ 1584 ครับ
คนจะคึกคักมากกว่าเดิมนะคะ เพราะคนเริ่มทยอยเดินทางตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เมื่อวานเริ่มมีเดินทางแล้วเตรียมความพร้อมของเราก็คือ มีการตรวจอุปกรณ์ของรถ ว่าตรงไหน อย่างเนี้ยค่ะอย่างเจ้าหน้าที่เขาจะออกมาตรวจความพร้อมของรถกระจกหน้ากระจกหลังเบรกเขาจะตรวจหมดเลย พอไม่น่าจะมีผู้โดยสารตกค้างนะคะ ถ้าช่วงเย็นถ้าจะ ประชาชนเพิ่มขึ้นทางบริษัทรถเขาจะเสริมเข้ามา แล้วเขาต้องมาแจ้งทางขนส่งของเราก่อนว่าจะมีรถเสริม ค่ะ